สวัสดีครับผมรองศาสตราจารย์ Niphan Sirisak นะครับ วันนี้เรามาเจอกันเรื่องใหม่ นะเป็นเรื่องของการรับรองเหมือนกัน แต่ว่า เป็นของค่ายดังนะครับ ก็คือของอเมริกันนะฮะ อันนี้ก็ เป็นการครับ AISC มันมาจากไหนล่ะครับ ก็มันย่อมาจากคำว่า American Institute Standard for Construction นะครับ ตัวที่จะเอามา เล่าสู่กันฟังหรือเอามาพูดในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นตัวล่าสุดนะครับ โดยมีหมายเลขว่า 207 นะครับขีด16 นะครับ ก็เป็นหมายเลขที่ 207 นะปี 16 นะครับ ซึ่งเป็นปีล่าสุดเลยนะ ก็ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ ในเรื่องของ Steel Fabrication นะครับ สำหรับระบบนี้เนี่ยก็ เป็นที่แพร่หลายทั่วโลกนะครับ เพราะว่าอเมริกันเนี่ย เขาเป็นประเทศทางด้านอุตสาหกรรมนะครับ ส่วนใหญ่ ก็จะเป็น จะเรียกว่าอะไรดีล่ะครับ ก็เรียกว่าเป็นตัวมาตรฐานที่ ทั่วโลกยอมรับนะฮะ โดยเฉพาะ AISC นะครับ ชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับ ถ้าผู้ที่ทำงาน เกี่ยวกับโครงสร้างเหล็ก ไม่รู้ว่า AISC คืออะไรเนี่ย ก็ พูดว่าเชยพอสมควรเลยนะครับ ในบ้านเราเองก็ มีการนำการรับรองนี้มาใช้เหมือนกันนะ สัก 4-5 บริษัทนะครับ ส่วนใหญ่บริษัทที่จะนำมาใช้ก็มีเป้าหมายในการ ทำโครงสร้างเหล็กส่งนอกนะครับ เพราะว่า มันเป็นข้อกำหนดนะครับ ที่ ผู้ประกอบการนะฮะ จะต้อง ได้รับการรับรองนะฮะจาก AISC นะครับ มันก็เป็น standard ตัวหนึ่งนะครับสำหรับทางด้านคุณภาพ นะฮะ ก็มีประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่ อยากจะศึกษานะฮะ ก็สำหรับบทนี้ก็พูดช้าหน่อยนะครับ เพราะว่า นานๆพูดทีนะครับ ก็อาจจะขออภัยด้วยนะฮะอาจจะไม่คล่องปลื้ดเลยนะฮะก็ต้องใช้เวลานึกกันหน่อยนะฮะเพราะว่าระบบนี้ ก็มีไม่กี่บริษัทในเมืองไทยที่รับรองไว้นะครับ ก็จะขอพูดช้านิดนึงคงนึก ไปถึงเรื่องประสบการณ์เรื่องอะไรต่างๆด้วยนะครับ เพราะนั้นเราไปดูกันนะฮะว่า ไอตัว AISC Certification Program เนี่ยที่เป็น AISC 207-16 เนี่ย มัน มีความต้องการอะไรบ้างนะครับ ก็คงใช้วิธีการเดิมนะครับว่า ใช้ iPad สะท้อนขึ้นหน้าจอนะครับ บางทีอาจจะต้องมีการขยับจอกันบ้างอะไรบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ อาจจะทำเหมือนการสอน โดยทั่วไป นะอาจจะไม่มีลูกเล่นลูกชนอะไรนักหนานะก็ ดูกันที่เนื้อหากันดีกว่านะครับ ส่วนตัววิดีโอตัวอะไร ก็คงว่ากันไปตามสไลด์นะเป็น PowerPoint นะ ทำมาเป็น PDF นะครับ ผมพูดไปถึงตรงไหนผมก็จะขีดที่ตรงนั้นนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องคุยกันก่อนนะครับว่า เคยเห็นโลโก้นี้ไหมครับ นี่ โลโก้นี้ไม่ธรรมดานะ อันนี้นะครับโลโก้นี้นะ เป็นโลโก้แห่ง จะเรียกว่า International เลยก็ได้นะครับ ก็คือเป็นโลโก้ของ American Institute for Steel Construction นะครับ เรียกว่า AISC นะผมแปลว่าสถาบันการก่อสร้างโครงสร้างเหล็ก อเมริกันนะครับ เพราะว่าเขาใช้คำว่า steel เลยนะฮะ ก็คือเหล็กนะครับ สถาบันก่อสร้างเหล็กอเมริกาเนี่ย เป็นที่ โด่งดังมากนะครับสำหรับ วงการ โดยเฉพาะเรื่องของการออกแบบนะฮะ เรื่องของการ ทำสีนะฮะ ก็คือการพ่นสีทำสีชิ้นงานนะครับ เพราะอเมริกันนี่จะเน้นมากในเรื่องของสีนะครับ เรื่องของ welding นะฮะ ก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะฮะ welding ของอเมริกันเนี่ยบ้านเราเนี่ย ผมว่าน่าจะสัก 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะใช้ อเมริกันหมดก็คือใช้ของ AWS นะครับ ก็คือ American Welding Society ก็คือสมาคมงานเชื่อมของอเมริกาเขานะครับ โดยเฉพาะ สำหรับ มาตรฐานที่ผมจะคุยกันในวันนี้นะครับ ก็เน้นไปที่ AWS นะครับ D1.1 นะฮะ ที่ว่าด้วยเรื่องของการเชื่อมเหล็กนะฮะอันนี้ก็ เกริ่นไว้ก่อนเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของสีเนี่ยก็ที่ผมพูดไปแล้วนะฮะก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนนะครับเขาเน้นเรื่องสีมากเพราะว่า งานออกแบบของ AISC ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นงานที่ พูดง่ายว่า ใช้โครงสร้างเหล็กนะครับ แล้วก็เคลือบไว้ด้วยสีนะฮะ ก็จะผิด กับการออกแบบจากญี่ปุ่น พอสมควรนะครับ เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเน้นเรื่องของ คอนกรีตนะฮะหรือว่าเป็น fireproof นะฮะ ก็เหล็กอยู่ข้างในนะฮะแต่อเมริกันเนี่ยโชว์เหล็กนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องสีเป็นความสำคัญมากในเรื่องของ พูดง่ายว่าเรื่องของ corrosion ก็คือการกัดกร่อนนะครับ ส่วนเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่ ไม่ค่อยได้พูดกันนะครับ แต่ว่ามันเป็น requirement ของ AISC ฉบับนี้นะครับก็คือเรื่องของ Bolt nut นะครับก็คือ การยึดนะฮะรอยต่อด้วย bolt nut นะครับเพราะว่าในการยึดเนี่ย ก็อย่างที่บอกนะฮะเป็น ถ้าการเชื่อมเนี่ย จะถูกกำหนดเป็นการ เรียกการยึดแบบ permanent นะฮะคือเชื่อม ไปแล้วเนี่ยคุณจะออกไม่ได้นะแต่ออกก็คุณต้องมีการทำลายมันเจียมันออกอะไรเงี้ย มันก็จะมีการยึดอีกวิธีหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะใช้กันแพร่หลายนะครับซึ่ง ในระบบของ หลายหลายตัวนะที่ผมพูดไปเนี่ยไม่ได้พูดถึงอย่างเช่น ISO 3834 เนี่ย ก็พูดถึงของ welding นะฮะแต่ในเรื่องของ มาตรฐานชุดนี้ก็พูดหมดนะฮะในเรื่องของ bolt nut อะไรต่างๆเนี่ย ก็ต้องไปศึกษากันแล้วนะฮะ ในเรื่องของ ชนิดของ bolt nut นะครับการยึดการขัน นะครับพวกนี้ก็ จะเน้นพอสมควรนะเพราะเขาเน้นทั้งโครงสร้างเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะ welding อย่างเดียวนะครับ เราไปดูสไลด์กันนะครับว่า เขา พูดไว้ว่าอย่างไรนะตัวมาตรฐานนี้นะก็จะเป็น AISC 207 นะปี 2016 นะครับ ว่าในเรื่องของ Certification Standard for Steel Fabrication and Erection and Manufacturing of Metal Components ก็หมายว่าเป็นเรื่องของการรับรองหรือมาตรฐานการรับรองสำหรับ การประกอบงานเหล็กนะฮะการติดตั้ง การผลิตชิ้นส่วนต่างๆที่เป็นเหล็กนะครับอันนี้ก็เป็นชื่อของเขาเต็มๆเลยนะ ก็ ลองไปดูกันนะครับว่า เขามีข้อกำหนดหรือข้ออธิบายอะไรไว้บ้างนะครับ ก็โยกหัวหลบหน่อยนะครับ ก็ประกอบ นะฮะโครงสร้างเหล็กเนี่ยสำหรับ 207 เนี่ยก็ใช้ เป็น จะเรียกว่า สำหรับอาคารเหล็กนะครับ ใช้สำหรับอาคารเหล็ก เป็น Steel Building นะครับ จริงๆแล้วอ่ะมันก็จะมีอีก มาตรฐานหนึ่งนะครับซึ่งเข้มข้นมากกว่านี้นะฮะก็จะเป็นเรื่องของ Steel Bridge นะฮะเพราะฉะนั้นในมาตรฐานนั้นนี้นะครับไม่ได้ cover ตัว ที่เป็นเรื่องของสะพานเหล็กนะครับ ถ้าจะรับรองสะพานเหล็กจะต้องมี requirement เพิ่มจาก มาตรฐานนี้นะครับโอเคเป็นที่เข้าใจกันนะครับว่า ในวิดีโอชุดนี้ผมจะเน้นหรือจะพูดไปที่เรื่องของ Steel Building นะครับเพราะว่าเวลาเราขอการรับรองเนี่ยเราต้องบอกก็ด้วยนะครับว่าเราจะรับรอง Steel Building หรือ Steel Bridge นะครับ ในวิดีโอชุดนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของ Steel Bridge นะครับโทษฮะ Steel Building ไม่ได้พูดถึงเรื่อง Steel Bridge นะครับ โดยที่ มาตรฐานอาคารเหล็กเนี่ย เขามีด้วยกัน 2 บทนะครับ บทแรกเลยเนี่ยก็คือบทที่ 1 เรื่องทั่วไปนะก็คือเป็นข้อกำหนด ตั้งแต่ 1.1 ถึง 1.19 เห็นไหมฮะข้อกำหนดเนี่ยมันมีบทเดียวก็จริง แต่ว่ามันมี เหมือนกับย่อยๆ เป็นคอร์สย่อยๆ อีก 19 หัวข้อเลยนะครับ 19 หัวข้อนี้เนี่ยต้องปฏิบัติตามนะครับถ้าไม่ปฏิบัติตามเนี่ย ก็ไม่ได้รับการรับรองนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า ในการตรวจหรือในการ audit ของ AISC เนี่ย เขา จะพูดยังไงนะฮะก็ไม่หมูเท่าไหร่นะ เพราะว่า คือ เขาจะไม่อนุญาตนะฮะให้ auditor ทั่วไป มา audit auditor ของเขาเนี่ยก็จะเป็น จากประสบการณ์นะฮะก็จะเป็นบริษัทน่าจะชื่อ OMC นะ OMC เนี่ย จะเป็น เหมือนกับ ตัว Audit Organization นะฮะซึ่ง รับงาน audit มาตรฐาน AISC จาก AISC โดยตรงเลยนะมีเจ้าเดียวเท่านั้นเองนะครับ OMC เนี่ยก็เจ้าเดียวเขาก็จะมี auditor นะครับ ซึ่ง auditor ของเขาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่ พูดง่ายว่ามีประสบการณ์ทางด้านงาน Steel Fabrication นะครับ และสิ่งที่สำคัญเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะได้รับการรับรองเป็น CWI นะฮะ CWI เนี่ย ผมไม่ได้พูด มาก่อนนะฮะ ก็ขอเกริ่นตรงนี้นะฮะ CWI เนี่ยก็คือ Certified Welding Inspector นะ ถ้าพูดในวงการผู้ตรวจสอบงานเชื่อมในบ้านเรา พูดถึง CWI เนี่ยถ้าไม่รู้จักก็ต้องบอกว่าเชยอีกแล้วนะครับ เพราะว่า มีบุคลากรในบ้านเราเนี่ยที่ได้รับการรับรอง CWI เนี่ย เยอะพอสมควรนะครับ ซึ่งก็ ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ตรวจสอบเป็นมือปืนอะไรกันนะว่ากันไปนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะฮะว่า welding เนี่ย ใช้มาตรฐานอเมริกาเป็นหลักในบ้านเรา เพราะนั้นผู้ตรวจสอบงานเชื่อมเนี่ยก็ ส่วนใหญ่ก็ Certify CWI นะครับ Certified Welding Inspector นะครับ ซึ่ง เขาก็จะมา audit นะครับ บินมาเลยนะครับ บินมาถ้า auditor อยู่อเมริกาก็บินมาจากอเมริกาเลยนะฮะ แต่ auditor บางท่านบางคนเนี่ย อาจจะอยู่ที่จีนบ้างนะฮะ แต่ก็น้อยมากนะครับ ก็มีไม่กี่คนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะบินตรงมาจากอเมริกานะฮะ เพราะฉะนั้นก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าการ ที่จะรับรองระบบเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ย ถ้าเป็น Initial เนี่ยก็ต้องเป็นเรือนล้านนะ ก็พูดกันตรงๆ เพราะว่าเราจำเป็นต้องมีการซื้อตัว Standard ที่เขาเกี่ยวข้อง หรือที่เขาพูดถึงนะครับในนี้นะครับ อย่างเช่น AWS D 1.1 อย่างเงี้ยนะครับ เราต้องซื้อ นะครับ และเป็นเรื่องของ Standard ของสี Standard ของโบนัสนะครับ Standard อื่นๆที่เกี่ยวข้องหลายๆตัวนะครับ เราต้องซื้อ ก็หลายแสนอยู่ทีเดียวนะครับ เพราะว่า ใน ประสบการณ์ผมประเทศอเมริกาเนี่ย เขาจะไม่ยอมให้เราใช้ ชุด Copy นะครับ ก็จะให้เราซื้อมาตรฐานตรงๆเลย แล้วก็ ตัวมาตรฐานอเมริกาเนี่ย เราต้องยอมรับนะครับว่าเขาเปลี่ยนทุกๆ 2 ปีนะครับ เล่มหนึ่งบางเล่มเนี่ยก็ราคาตก เป็นหมื่นนะครับ เป็นหมื่นนะครับ เพราะฉะนั้น 2 ปีถ้าคุณยังเปิดไม่หมดเนี่ย ก็เท่ากับว่า คุณเสียเงินฟรีนะ เพราะว่าอะไรล่ะ ก็คือคุณต้องซื้อใหม่นะครับ แล้วก็ต้องซื้อตรงนะฮะ เป็นเรียกว่า original นะฮะ เป็นต้นฉบับ มัน ไม่มีสิทธิ์ที่คุณจะไป copy ของชาวบ้านชาวช่องเขามาใช้ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะคือสิ่งที่เป็นค่าใช้จ่ายนะ แล้วก็ ค่า auditor บินมาจากอเมริกาเนี่ยก็ไม่ถูกนะครับ ก็ถึงบอกว่า ต้องมีเรือนล้านนะครับสำหรับ Initial นะสำหรับ Surveillance เนี่ย ทุกปีเลยนะฮะเขาไม่ได้เรียก Surveillance นะฮะเขาเรียกannual นะ annual audit ทุกปีเขาจะมีการ audit โดยส่ง auditor มานะครับ มาทีนึงก็ จริงๆ ตามโปรแกรมก็จะประมาณ3 man day นะครับ3 man day ก็หลายตังค์พอสมควรนะฮะ มีปีหนึ่งก็ต้องมีสัก 6-7 แสนนะฮะ ไม่รวมค่าที่คุณจะต้อง implement นะฮะ ดูแลเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือนะฮะ ให้มันเข้าข้อกำหนด ไม่รวมเรื่องของการฝึกอบรม ตัวพนักงานของ บริษัทหรือผู้ผลิตเองนะครับ เพราะว่าในนี้มันมี requirement หลายตัวทีเดียวนะครับ ที่จะต้องมีการ certify บุคลากรนะผมพูดแล้วน่ากลัวเนาะนะฮะ นะฮะในเรื่องของการรับรองของ AISC คำว่าน่ากลัวในนี้หมายถึงว่าน่ากลัวเรื่องสตังค์นะครับ เรื่องของ ค่าใช้จ่ายในการรับรอง แต่ว่า จากประสบการณ์แล้วนะครับ ถามว่ามัน มันจะเสียตังค์อย่างเดียวใช่ไหม มันไม่ใช่นะครับ เพราะว่าถ้าคุณได้รับรองตัว AISC เนี่ยหมายถึงว่าคุณอินเตอร์แล้วนะ เพราะนั้นคุณสามารถที่จะทำงาน นะครับ หรือได้โปรเจกต์ที่เป็น international นะฮะโปรเจกต์หนึ่งก็ มูลค่าอาจจะเป็นหลักร้อยล้านนะฮะ หลายร้อยล้านเนี่ยฮะก็ถามว่าคุ้มไหม คุ้มนะฮะคุ้มแล้วก็เป็นการพัฒนาฝีมือด้วยนะครับ เพราะว่าที่สุดแล้วนะครับ ถ้าคุณทำตามนี้ได้เนี่ย ผมก็บอกตรงๆแล้วว่าที่สุดแล้วนะถ้า Steel Fabrication เนี่ยถ้าคุณทำตามนี้ได้มันก็จบแล้ว มันไม่มีในสิ่งอื่นใดที่คุณจะต้องเรียนรู้เพิ่มอีกแล้วนะครับ ถ้าคุณมีประสบการณ์รับรองตามมาตรฐานนี้เนี่ย มันจบแล้วนะฮะจบเลยนะครับ เพราะนั้นก็ มันจะทำให้บริษัทคุณเนี่ยเพิ่มศักยภาพ เพิ่ม ความน่าเชื่อถือ เพิ่ม เรื่องของการพัฒนา เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อันนี้คุยซะนะฮะให้มองเห็นคุณค่า <laughs> นะว่าเราเสียล้านหนึ่ง ต่อปีนะครับ แต่เราอาจจะได้มาเป็นร้อยล้านก็ได้นะครับ อันนี้ก็ พูดให้ มีกำลังใจนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับที่คุณ จะทำงานนะฮะส่งออกต่างประเทศเนี่ยอย่างน้อยตัวมาตรฐานเนี่ย ก็ต้อง ทำได้แล้วก็ต้องรับรองแต่ละ โซนแต่ละทวีปเนี่ยเขาก็จะมีมาตรฐานของเขาเองนะฮะ ส่วนของอเมริกาเนี่ยนะก็ cover เยอะมากนะครับ เทียบจะผมคิดว่ามันน่าจะทั่วไปยกเว้นยุโรปเท่านั้นเองนะครับ ถามว่ายุโรปเขารู้เรื่องพวกนี้ไหม AISC รู้สิครับ ไม่รู้ไม่ได้นะ เพราะว่าจริงๆ พวกนี้เขาก็ เขาเรียกอะไรนะฮะ ก็ทำงานร่วมกันนะครับ อาจจะมีการคุยกันในส่วนของตัว standard สำหรับพวก ผู้เชี่ยวชาญอะไรทั้งหลายนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าอเมริกาเนี่ยเขาก็มีบทบาทมากนะฮะ สำหรับเรื่องโครงสร้างเหล็ก ส่วนของยุโรปเองเนี่ยก็อย่างที่ผมพูดไปแล้วนะฮะ ISO 3834 นะครับ ก็จะเป็น requirement เองที่เขา มุ่งตรงไปที่ตัว มาตรฐานที่ยุโรปเขายอมรับนะฮะ มุ่งสู่เรื่องของเขาเรียก CE marking นะฮะ CE marking ซึ่งผม จะพูดให้ฟังทีหลังนะฮะ เรื่องของ Commission of European Stamp จะพูดงั้นก็ได้นะฮะ CE marking ก็เหมือนตัว stamp ตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้พอพูดถึงเรื่อง stamp นะฮะ ตัวมาตรฐานนี้นะฮะสำหรับ AISC 207-16 ไม่ใช่ตัว stamp นะครับ มันเป็นเหมือนระบบนะฮะ มันเป็น System นะฮะ มันเป็น System นะแต่เขาไม่ได้เรียกว่า System เขาเรียกว่าโปรแกรมนะฮะ โปรแกรมการรับรอง ซึ่ง คุณรับรองแล้วคุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปสแตมป์ที่ตัว product อะไรนะฮะ อันนี้ก็เป็นระบบเหมือนกับระบบ ISO 9001 หรือเป็นระบบ ISO 3834 นะครับ ซึ่งคุณก็ทำตาม requirement นี้ audit ผ่านนะฮะ คุณก็ได้รับใบ cert มาหนึ่งใบนะฮะ เป็นใบที่แสดงว่าคุณเนี่ยมีความสามารถนะฮะ และได้รับการเรียกอะไรรับรองจาก American Institute for Steel Construction นะครับ ไม่ใช่ตัว Product Stamp นะครับไปทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ บทที่2เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของข้อกำหนดของผู้ผลิตอาคาร นะ ก็จะมีอยู่นิดนึงนะครับ เขาก็จะพูดนะฮะอ้างอิงว่าสำหรับผู้ผลิตอาคาร จะต้องทำตามข้อกำหนดอะไรบ้างไม่มากนะครับ แค่ทำตามบทที่ 1 ให้หมดนะก็จบ <laughs> นะฮะส่วนของเรื่องสะพานอาจจะเป็นบทที่3นะฮะบทที่3เขาก็จะพูดเรื่องของผู้ที่จะทำงานอะไรอะโครงสร้างสะพานเนี่ยจะต้อง ทำอะไรเพิ่มบ้างจากบทที่ 1 เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะบอกให้เรา เป็น อะไรอ่ะเป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับ ก็คือบทที่ 1 นะครับ บทที่ 1 นี่คือ general requirement นะฮะ สำหรับตัวมาตรฐานนี้นะครับ ส่วนบทที่2เนี่ยมันเป็น specific เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะสำหรับผู้ที่จะทำงานอาคารเหล็กนะบทที่3เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของสะพานนะฮะแต่อย่างไรก็ตามนะฮะบทที่ 1 ข้อ 1 ถึงข้อ 1.1 ถึง 1.19 ต้อง implement ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เกริ่นไว้เป็นน้ำจิ้มนะฮะทำให้เกิดความอยากรู้กัน เพิ่มขึ้นนะครับ ไม่รู้จะจริงหรือเปล่า อยากรู้กันหรือเปล่านะฮะ เพราะว่า มัน ไกลเกินตัวสำหรับคนที่จะไม่ขอการรับรอง แต่ว่าผม เน้นนะครับ ถึงคุณจะไม่รับรองระบบนี้ แต่คุณเอาข้อกำหนด เอาความรู้ เอาสิ่งที่ได้จากวิดีโอที่ผมพูดเนี่ย ไปทำนะฮะ มันจะทำให้องค์กรคุณเนี่ย go inter ได้นะครับ ไม่รับรองก็ได้ แต่ว่าเอาข้อกำหนดไปใช้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ แล้วก็ หวังว่า วิดีโอชุดนี้ มันน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ไม่ใช่เฉพาะแค่บริษัทที่ได้รับการรับรอง4-5บริษัท ในประเทศไทยนะฮะแต่ ทุกบริษัทนะครับที่ทำในเรื่องของ Steel Fabrication ไม่ว่าจะเป็นเล็กใหญ่ แค่ไหนก็ตามนะฮะข้อกำหนดมันใช้เหมือนกันหมดนะเพราะนั้นเอาข้อกำหนดพวกนี้นะฮะ ไปใช้ในการ management ได้นะครับ ผมพูดถึงเรื่องการ management เลยก็คือการ บริหารงาน ประกอบโครงสร้างเหล็ก ก็รวมไปถึงเรื่องการติดตั้งด้วยนะฮะ ครบสูตรเลยนะฮะ ในเรื่องของ AISC 207 นะขีด16 ที่ผมพูดแบบนี้เนี่ย ผมไม่ได้ค่าลิขสิทธิ์ ไม่ได้ค่าโฆษณานะไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมเองมีความตั้งใจในการเผยแพร่นะฮะ เรื่องพวกนี้ไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรนะฮะ ว่าผมจะต้องได้เงินได้ทองอะไร อันนี้ก็อายุก็เกินเกษียณแล้วนะก็อยากจะทิ้งอะไรไว้ให้กับผู้สนใจเป็นประโยชน์เนี่ยสำหรับการค้นคว้าบ้างนะฮะในลักษณะของออนไลน์นะฮะซึ่งมันก็ตรงกับยุคของ New Normal นะครับ ขณะที่ผมกำลังทำวิดีโอชุดนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญอีกนะฮะโควิด -19 มันบุกมาอีกแล้วนะฮะเป็นรอบ2นะฮะจากเลยสมุทรสาครเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะมีปัญหากันอีกแล้วนะครับ อาจจะต้อง work from home นะฮะ study from home นะฮะให้มากขึ้น เพราะฉะนั้นก็หวังว่าวิดีโอไอชุดนี้นะครับ มันคงจะเป็นประโยชน์นะผมพยายามจะเร่งรีบทำให้จบเร็วๆนะฮะแต่ตอนนี้ก็ต้องขออภัยนะฮะรู้สึกมันค่อนข้างฝืดฝืดฝืดนะฮะการที่จะทำวิดีโอแต่ละชุดได้เนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานะ ไม่ใช่ว่าพูดพูดพูดแป๊บเดียวนะฮะจริงๆ เวลาการเตรียมงานเนี่ยก็เยอะพอสมควรนะฮะก็ลองดูนะฮะพวกที่เขาถ่ายหนังถ่ายภาพยนตร์กันเนี่ยเขาก็จะมีสารพัดเลยไอ้ผมทำคนเดียวนะฮะเทคโนโลยีก็ไม่ค่อยเก่งด้วยนะเรื่องของการใช้โปรแกรมในเรื่องของการใช้มัลติมีเดียแม้กระทั่งแอปพลิเคชันในการที่จะทำวิดีโอก็บ้านๆนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย ผมเองก็เป็นคนจะบอกว่า gen ไหนก็ไม่รู้นะฮะแต่พยายามจะทำให้ทันสมัยนะฮะไม่รู้จะทันสมัยเท่าวัยรุ่นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะก็ทำไว้ได้เท่านี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นที่น่าสนใจสำหรับทุกท่านนะครับ ในวันนี้เองก็ต้องเอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนต่อไปคงเข้าเนื้อหาสาระกันจริงๆนะฮะ ตอนนี้พูดมากนะฮะ พูดไปก่อนแล้วกัน <laughs> เกริ่นนะฮะ เป็นเรียก motivation นะฮะ พูดตัว M ไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวก็พูดเนื้อหากันจริงๆเลยนะฮะ คงไม่โมแล้วนะครับ ถึงประโยชน์ถึงอะไรต่างๆของตัว AISC 207 เนี่ยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ